ตอนนี้นะคะ ดาอยู่ที่บนดอยเมืองน่านค่ะ และที่ดาถืออยู่นี้นะคะ คือสมุนไพรมะแขว่นหอมจากบนดอยเมืองน่านค่ะ ที่นี่ถือเป็นแหล่งที่มีมะแขว่นเยอะมากๆทีเดียวค่ะ มะแขว่นจากไร่บนดอยเมืองน่านของเรานะคะ เก็บจากไร่โดยตรงเลยค่ะ พร้อมจัดส่งมะแขว่นทั่วประเทศไทยค่ะ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ทุกถุงที่บรรจุนะคะ ดาคัดเองทุกถุงค่ะ รับรองว่าสินค้ามีคุณภาพทุกถุง การันตีความหอมค่ะ หอมมากๆ หากท่านใดนะคะ สนใจมะแขว่นหอมที่ส่งตรงจากไร่บนดอยเมืองน่านนะคะ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ห้า ช่องทางดังนี้ค่ะ ช่องทางที่หนึ่งนะคะ โทร ศูนย์ หก สอง หก สอง สาม เก้า สี่ ห้า หก ค่ะ ช่องทางที่สอง สามารถติดต่อผ่าน Line ไอ ดี ดาสี่สองแปดเก้า ดานะคะ ช่องทางที่สามนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อผ่านทาง inbox Facebook ได้เลยค่ะ ช่องทางที่สี่นะคะ สามารถกดสั่งซื้อจากแอป Shopee ได้เลยนะคะ ช่องทางที่ห้านะคะ สามารถกดสั่งซื้อผ่าน Lazada ได้เลยค่ะ สำหรับ Shopee และ Lazada นะคะ ดาใช้ชื่อร้าน ดาสี่สองแปดเก้า ดานะคะ ซึ่งดาจะแปะลิงก์ทั้ง Shopee และ Lazada ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการปริมาณเยอะมากๆนะคะ สามารถทักแชทหรือโทรติดต่อดาโดยตรงได้เลยค่ะ ดามีราคาส่งให้ค่ะ มะแขว่นหอมจากบนดอยเมืองน่านนะคะ พร้อมจัดส่งถึงพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ และขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ที่สั่งซื้อมะแขว่นหอมจากไร่บนดอยเมืองน่าน และกลับมาซื้อซ้ำอยู่ตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ